สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยและเพื่อน Official ครับผมอยู่นี่บรรยากาศหนางานครับผม เอ้ามาพอไอ้ไส้พอดีวะนี่สิไปไสเนี่ย
มันจะอาบน้ำความร้อนมัน
ไปแต่เอาหน้าสิไปกางเต็นท์มาบ่นี่
แม่นครับ
ไปที่ไหนไป
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อาบมาแล้ว
อาบมาแล้ว
ปั๊มน้ำมัน ไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน โอ้
ปั๊มน้ำมัน
ไปไสเนี่ย โอ้
ไลฟ์สดอย่างเดียว
ไลฟ์สดจังไหนเดี๋ยวนี้พ่อ มื้อนี้มาครับ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผมโอ้น้ำเย็นๆครับ ไป
อาศัยไงพวกนี้เลยบ่
เอ้าพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
เงาะน้อย
้
หามาสวิตรถ
สวัสดี
หารถ
พ่อนนท์มาไปพ่อ
ก็มันกำลังมาหรือ
มา
มันมาบอกใกล้มาหรือมั้ง
มื้อเช้าทักกวนผมตั้งแต่เช้าพุ่นแหม ครับสวัสดีครับ ลำดวน
อุ้ยเดี๋ยวเก็บของก่อน
ไอ้แซม อ่ะ
น้ำเย็นไม่ได้ใส่เนี่ย
สวัสดีครับ น้ำเย็นมาจากตีครับวัน ก็ถือไว้ <laughs> ตัวไปน้องมาเลย
เปิดให้แบบ
แก้วขอบคุณหลายๆครับแตกความ ทางนี้เพิ่นได้หยังกินเนาะ สวัสดีพี่น้องสู่คนครับ โอ้ยแม่เด็กยังมาฝากมาน่ะเนาะ ปาดครับ อ่ะ คุณย่าสวัสดีครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา เพลงสีหลังนี่ มือนี่ไหม ยืนเมาก็คงแม่นอายเอ้า ลองอีแม่ฟังไหม ดังนี่ให้อีแม่อวยพรไหม
เนาะ
หาที่เขา cover เขาดังดิ
พระเอกแซมร้องมึงกันนะ
แม่นครับหาที่เขาดังไหม เอาว่าเบิ่งกันนะว่าเบิ่งกันนะหาที่เขาดังเอา
เดี๋ยวบอสพาไปดังไปน้ำ
แม่น
เด็ก cover แล้วครับเนี่ย
เอาว่าเบิ่งกันนะว่าเบิ่ง
cover น้ำ
เอาลองจับบัก
อีแม่ฟังกัน
เอาจับบักกันนะ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา กะคงแม่นอาย แม่ทายเพลง ครับ
มา จัดไอ้จัดฮาเที
ครับมืออื่นนี้
ย มืออื่นปล่อยเพลงพ่อโจแม่น
เพลงบอสแมน
มืออื่นครับปล่อย
ส่งมาให้ฟังความป้าดเป็นไอลองมวนว่าพนาบอสว่า
เรามื้อนี้ บูฮาเทียเฮา cover เฮาดังเพลงไหนเอ้า
กินใจครับ
ว่าเบิ่งกันนะว่าเบิ่งกันนะ
เสิร์ฟให้แม่ฟังกันนะมันม้วนก็ต้นฉบับ
เอา
ครับ
บู๊ย เอาว่าเบิ่งว่าเบิ่งพี่
สูตรตัวจะว่าบ่ได้หรอกครับเนี่ย
เอ้ย อ่ะ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา กะคงแม่นอาย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนไข่ ได้ยืนห้องให้ น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาอันควันอายยืนให้กลานกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมาบังเขา กอดนา
ปัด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 
สุดยอดเลยเสียง
เป็นจังไดครับคุณย่าครับ
โอ้ว่ามันคักก็ต้นฉบับ
ปาด คุณย่าได้
เสียงแม่เสียงแม่คือเศร้าคักแท้
ปื้เนาะผมว่าคือย่าล่ะครับ
อีหลีเสียงเศร้า
เออ นี่แหละ
อันนี้ว่าจะได้
เอา
บางตอนทีนี่
ครับ
ครับ
จบไปนี่จบไปนี่
นี่สิมีขึ้นต้นอีกอยู่ครับแม่อันนี้ท่อนท่อนนี้
บ่ลองได้จบไป
ลองได้แล้วครับ
เอาจบเลยก็ได้
อุ้ยเดี๋ยวคุณย่าครับ
ครับ
คือสิบ่ติดลิขสิทธิ์ดอกติเนาะ
ว่าครับเบิด
เขาคือสิบ่มีลิขสิทธิ์ดอกติ
ครับ
คุณย่าครับ
ฟังก่อน
มันสิปล่อยบ่ได้ครับต้องรอฟังมื้ออื่นเนี่ยครับ
เอาจักเครื่องก็ได้ลูก
เอาครึ่งนึงคืนเอามาว่า
เป็นครับ
เอา
โอ้
เข้าใจแล้ว
จังละ
ฟันแล้ว
เบิ่งเขากอดนาง
เบิ่งเขากอดนาง
ไป
หัวใจเสียหลัก หัวสั่นสมวยถือกนอก แค้นคักจนเว้าบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซา พลาบ่อยู่บุญฮักบ่ฮอดจอดบ่เป็นท่า เจ็บปานว่าถือฟ้าผ่า ลงเอิกข้างซ้ายอ้ายจนพัง มุน
โอ้กับปานนี้ล่ะเนาะ
น้ำตาอุ่นๆไหลหา
เสียงเนาะ
เสียงไหม
ใจมันปวดเจ้า
ธรรมดาเลยเสียงเนี่ย
จ้า
หาคนเทียบยาก
หูโตว่าอ้ายแพ้เขา
โอ้ยยืมเงินจากเศร้าเนี่ย
คนใหม่ของเจ้า
เป็นหยัง
สิแถมติบ
ผู้เขา มา ลุน ขอบคุณเด้อลาที่ยังอุตส่าห์แจกซอง
ที่ยังอุตส่าห์แจก
นี่เขาเอิ้นเสียงแหบมหา
บอกบุญ
แม่น
เสน่ห์
เออ
หอบใจที่มันเสียศูนย์มาร่วมงานเจ้า
แบบมหาเสน่ห์
เมื่อเขาเฮินหอ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมากะคงแม่นอาย เมื่อเจ้าผู้แขนป้อนไข่ได้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนให้คลานกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนเมาบังเขากอดนาง ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนเมา บังเขา กอดนาง
อ้าวโถ่
เสียง
เอาขอพอน้ำยาขอน้ำขอพอน้ำยาที่เขาดังไหม
แหบมหาเสน่ห์อีหลีบ่ธรรมดาอันนี้คือ
แม่น ครับ
cover เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ล่อครับ
บอสน่าจะให้ อัดไม่อีกครับอัดไม่อีก10 นาทีเพราะว่าเพิ่นอยากได้แหบก็นั่น
แต่ว่า
ตอนอัดอยู่ขอนแก่นบ่แหบ
แต่ว่าเสียงจริงของต้นฉบับกับว่าท่านได้ฟังเบิ่งคักเนาะเพราะว่าอันนี้คือ
ครับ
เสียงของพระเอกแซม
แม่น
เฮากับฟังข้อเขาๆไปก่อนแต่ว่าเสียงจริงกับถ้าฟังมื้ออื่นต้นฉบับเขาสิออกมื้ออื่นแม่นบ่
แม่นครับ
ต้นฉบับ
9 โมงเช้า
วันที่ 24 9โมงเช้า9 นาฬิกา
แม่นครับ แม่นครับ
โปรดติดตามเด้อพี่น้องเด้ ให้กำลังใจอันนั้นเขาเจ้าร้องสองคนบ่แม่นติ
นี่
เขาเจ้าร้องสองคนเป็นบ่เพลงนั่น อันนี้ร้องเพลงผู้เดียว
สุดยอดเลย
ผู้เดียว
เอาอันแม่อวยพรให้ลูก
พระเอกแซมคันสมมุติว่า ได้ไป cover อีหลีขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีให้ประสบความสำเร็จดังๆปังๆไปนำกันกับต้นฉบับเด้อลูกเด้อโอ้ยบ่ธรรมดาเสียงแหบมหาเสน่ห์
แม่นอีหลีครับ
ปวดโพแล้วปวดโพแล้ว
ปวดพวกยังครับอยาก
โพบักโม่บักแตง
นี่ผมมาคำนี้เลยเบิดหมอง
แม่ว่าจะได้ยินเลย บ่ฮู้ว่าเล่า cover
โอ้ยสุดยอดแล้วเนาะครับ
ไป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 
แม่ไปกางเต็นท์กันด้วยครับ
เอาจังหวะกันไหมเนาะ
ครับ
ดังๆปังๆนะลูกเด้
สาธุสาธุ
คุณหน้าตาก็หล่อ ไม่ธรรมดา
คือผมครับ
เอาเงาะเอาเงาะ
สิเป็นลมเหรอ นี่ครับพี่น้องครับ ยืนหนึ่งป้าดเต้นผู้ใดเนี่ย
อีกแล้ว กินว่างหอดมาหอดเนี่ยร้านเนี่ย ดิ
นี่ครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพบกันไหมครับผม ครับผม ครับ